วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็เป็นการแจก wallet ฟรีประจำวันนะคะ ใครที่อยากได้ wallet ฟรีก็ ดูคลิปให้จบ ใครที่ไม่เคยดูเลยก็ดูนิดนึงเนาะ ฝากดูนิดนึงคลิปแจก wallet ไม่นาน ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังสงสัยเกี่ยวกับช่องนี้ว่าเฮ้ยเขาแจกจริงหรือเปล่า เขา โกหกหรือเปล่าก็ ดูนิดหนึ่ง คุณดูคลิปครั้งเดียวคุณก็จะรู้แล้วก็จะเข้าใจ หรือไม่ก็ไปดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ว่า ถ้าเขาไม่แจกจริงอ่ะเขาจะ มีคลิปมาลงแบบนี้ทุกวันไหมก็ฝากคิดและพิจารณานิดนึงนะคะ ส่วนการแจกของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นการแจกแบบปักหมุดเหมือนเดิม เวลาที่จะสามารถรับอั่งเปาในวันนี้ได้ก็คือ 22:06 น.ใครดูจบแล้วมารอที่คอมเมนต์ได้เลย ใครที่ยังไม่เคยได้เลย เอาใจช่วยนะคะเอาใจช่วยจริงๆ ถ้าไม่ทันจริงๆก็เดี๋ยวรอสิ้นเดือนก็ได้สิ้นเดือนทุกสิ้นเดือนเนี่ยจะมีแจกแบบพิเศษ จะแจกมากแจกน้อยก็ขึ้นอยู่กับคนดู ถ้าอยากให้แจกทุกวันได้แบบเยอะๆก็ดูช่วยกันดู คนดูเยอะแจกเยอะ คนดูน้อยแจกน้อยนะคะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดติดตามช่องไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ